ซึ่งน้อยมากนะน้อยมากโดยส่วนใหญ่นะคะสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีเนี่ยเขาจะทำแค่80โล
ฟิล์ม156
โอ้โหได้เยอะมากเลยอ่ะ410ตัวเลยอ่ะ เยอะจัง อุ้ยได้เยอะ ใครรอสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีอยู่ไหม ขอเสียงคนรอหน่อยค่ะ ใครรอรีบแจ้งมาได้เลย ใครรอรีบแจ้งมาได้เลย
เขียนป้ายแม็กไว้นะ
ใครรอรีบแจ้งมาได้เลย
สเวตเตอร์คอกลม
เกาเหลา
ป้ายเจเจนะลูกค้านี่
โหย เฮ้ยปากกาหายอ่ะปากกาเคมีสีดำอ่ะ
หายไปแล้วปากกาเอาเขียนหน้าหอมเลย เอง
ตลอดเลย
ฟิล์มเนี่ยหยิบบ่อยปากกา เนี่ยเจอแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ พี่อ่องแล้วก็ พี่อ่องเอาแม็กพี่กลับมาที่เดิมด้วยนะ
ป้ายนอกกระแสแต่กำลังบินกระแส
ป้ายนอกกระแสนะอันเนี้ย
100 กิโลนี่กี่ตัว
200 200
200บวกลบเลย200 กว่าเลยละ
ใช่ 200เพราะว่าอย่างเหมือนเราเปิด80โลอ่ะเราเปิด80โลยังได้ตั้ง180อันนี้ก็220โดยประมาณนะคะ220โดยประมาณใครรอสเวตเตอร์คอกลมเกาหลี ฮะ อะไรนะ
เมื่อกี้มันสะดุดมันค้าง
มาแล้วใช่ไหม ใครรอสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีอยู่ เปิดให้รอบนี้เป็นรอบที่4หรือ5นี่แหละ นะ รอบที่4หรือรอบที่5นี่แหละ
จะเปิดหาไอ้เนี่ยผลไม้ชนิดหนึ่ง
ใช่เอาตัด ตัวนี้นะคะรหัส JJMRL-M เป็นงานเกาหลีรายการเดียว ที่ ไม่ใช่สิเป็นงานเกาหลี มีแค่กี่โรงงานวะ2 หรือ 3 โรงงานที่ทำกระสอบ100 โลพี่ที่ทำกระสอบ100 โลส่วนใหญ่แล้วสเวตเตอร์คอกลมงานเกาหลีเขาจะทำกระสอบ80 โลน้อยมากนะคะที่จะทำ100 กิโลค่ะน้อยมากๆเลย อันเนี้ยถือว่า ลูกค้าหลายท่านชอบเพราะว่าอะไร จำนวนได้เยอะ จำนวนได้เยอะ แล้วราคาก็เท่ากันกับ80โลประมาณนี้นะคะ
เออ
JJMRL นะคะใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลยโยนภาพเข้ามา ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์กระสอบรีวิวขออนุญาตลูกค้าพร้อมโอนนะคะสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีจ้า
นี่เอาฝั่งนู้น
สีสด อันนี้เปิดบ่อยมากพี่เปิดแบบหลายรอบมากแล้วเปิดทุกรอบที่ตู้เข้าเลยพี่เปิดบ่อยมากค่ะ JJMRL นะคะรหัสของเขา เปิดบ่อย มันได้ทรงตัวใหญ่เนาะ ได้ทรงตัวใหญ่ผ้าสะอาดใครที่ชอบแบบว่าเน้นตัวใหญ่เน้นไซส์ใหญ่เน้นทรงตัวใหญ่ปูจะแนะนำลูกค้าตลอดเลยว่าพี่ลองเปิดป้าย JJ ดูสิ ถ้าพี่เปิดป้าย JJ แล้วพี่อาจจะชอบก็ได้ และลูกค้าหลายท่านก็ชอบจริงๆนะ ชอบจริงๆพอได้เปิดป้าย JJ แล้วลูกค้าคือชอบเลยอะ
แชร์ไปเพจสำรองเลย
เอาเลย
มีข้อความมา
นั่นแหละ น้ำหนัก100กิโลนะคะอันนี้น้ำหนัก100กิโล จำนวนก็200ถึง220ตัวนะเท่าที่เรา นับจำนวนจากรอบที่แล้วนะคะ
นี่ยังสวยอ่ะฟิล์มหาได้ฟิล์ม นี่งานปักด้วย
แบบบาง ไม่ใช่นะไลท์
นี่ปักสวย
อุ้ย ใครจะรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้จ้า
ใหม่มาก
น้ำหนัก100กิโล มันเหมือนกับป้ายวาวเลยที่เรามี เหมือนกัน อันนั้น
ก็ต้องเสี่ยงนะรุ่นไหนพอ ลองได้ก็ลองอะไรลองไม่ได้ไม่ไปไม่ได้ก็
ทรงตัวใหญ่
ลูกค้าที่เน้นตัวใหญ่นะปูจะแนะนำป้าย JJ แล้วทุกคนที่ได้เปิดป้าย JJ ก็คือติดใจ เอ้
ใน
ยเอามาใกล้ๆให้ลูกค้าดูแบรนด์ เน้นตัวใหญ่เน้นสีสด เน้นสีสัน ไม่ค่อยติดดำคือดำมีแต่ว่าน้อยอันเนี้ย แนะนำลูกค้าหลายคนมากแล้วป้ายเนี้ยพี่
ดิกดิก
เนี่ย ตัวไหนที่เป็นแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อเป็นรุ่นที่แบบเหมือน ตามหาต้องการ พี่แยกได้เลย
มายังมาไหมมาแล้ว
อะไร
เป็นไงมาแล้ว
ไหนพี่ดูขอดูคอหน่อย
ใบครบไหม
ไม่รู้
ใบอยู่
โอ้ ยไม่ครบ
ใบอยู่ครบใบอยู่ครบ
ลูกค้าชื่ออะไรใส่ชื่อเล่นให้หน่อยได้ไหมคะพี่ที่รับกระสอบรีวิว
น่าจะเจอตัวเลขเดี๋ยวได้พิมพ์รับแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วสิ่งที่ตามมา
โอ้ ย พี่แพรวนะคะพี่แพร
ผลไม้ผลไม้
วรับกระสอบรีวิวนะคะ
ผลไม้ชนิดหนึ่ง
พี่แพรวแคปหน้าจอแล้วโยนภาพมาได้เลยพี่รุ่งนภาไม่ทันนะพี่มุกดาไม่ทันนะ
น่าเจอตัวเลขนะ
เดี๋ยวเปิดกระสอบต่อไปให้เอา พี่แพรวแคปแล้วก็โยนภาพมาทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะ ตัวนี้เป็นป้าย
ดู
JJ จ้ะพี่ป้าย JJ รหัส MRL ค่ะเป็นรหัสที่อยู่นอกกระแสแต่ปุ๊แนะนำลูกค้าหลายคนแล้วลูกค้าติดใจทุกคนพี่เพราะว่าตัวใหญ่ค่ะ
เลือกมาอย่างดี
ตัวใหญ่ สีสด เน้นสีสันไม่ติดดำนะคะเอาเข้ามา3ตู้แล้ว3 ตู้แล้วพี่
โอ้สวยสวยสวย
แต่ตู้คือจำนวนเยอะนะ
นี่
โอ้
ปักปัก
เนี่ยเห็นไหมฟอนต์ปักสกรีนแบรนด์มีหมดเลยนะมีหมดเลย
ลายปัก เหมือนเฟซบุ๊กมันช้ากว่า
แชมป์แชมป์แชมป์
อันไหนสะดุด
ฝั่งเนี้ย
เฟซบุ๊ก
อันนี้เหรอ อ๋อมันกระตุกแป๊บนึงอะไฟมันแรงฟิล์มทักไปแล้วนะคะได้เลยค่ะพี่แพรวรอสักครู่นะคะกระสอบเท่าไหร่ครับเดี๋ยวปุ๊กขึ้นราคาไว้ให้นะคะเดี๋ยวปุ๊กขึ้นราคาไว้ให้ รหัสนี้นะคะพี่จะได้จำนวนประมาณ200ตัวบวกเพราะว่าเป็นกระสอบน้ำหนัก100กิโลพี่น้ำหนัก100กิโล น้ำหนัก 100 กิโลค่ะ200ตัวบวกรอบก่อนที่เราเปิดก็อยู่ที่
นี่งานปักอีกแล้ว กระตุก
220นะคะโอ้โห สีสันแบบสดใสมากอ่ะ
นี่ ที่ลูกค้าต้องการตัวใหญ่ๆเนี่ยต้องป้ายนี้เลยลูกค้า
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยคือแบบว่าตอบโจทย์เลยกระสอบใหม่พี่จ๋าพิมพ์รหัสเท่ากับจำนวนในช่องแชทส่วนตัวมาได้เลยนะคะพิมพ์รหัสเท่ากับจำนวนในช่องแชทส่วนตัวมาได้เลย
ใหญ่จริง
JJMRL เท่ากับจำนวนในช่องแชทส่วนตัวมาได้เลยพี่ ตัวนี้ปุ๊บเปิดบ่อยจริงๆค่ะพี่เปิดบ่อยมาก
มันสวยป้ายนี้สวยมาก
ใช่แล้วมันได้100 โลไงอันนี้มันได้100 โล ใครสนใจกระสอบใหม่กี่กระสอบแจ้งมาได้เลยนะคะแจ้งมาได้เลย แจ้งมาได้เลยพี่ โอ้โห
ก็วินคลายใช่ปะ
ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์จ้าเสื้อยืดแขนยาวของผู้หญิงของผู้ชายมีค่ะ
ซีเค ซีเค
โอ้ยเลิศแบรนด์เยอะมาก คือเปิดหลายรอบมากเลยนะอันเนี้ยเปิดหลายรอบมากกระสอบที่เปิดรีวิวลูกนี้รีวิวจะไม่มีส่วนลดนะคะพี่แพรวสเวตเตอร์คอกลมรีวิวจะไม่มีส่วนลดนะคะแจ้งก่อนค่ะ
เปิดให้ดูแล้ว
เปิดให้ดูนะคะเปิดให้ดู
ลดความเสี่ยงของพี่แล้ว
ใช่เราเปิดให้ดูนะคะเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เปิดครั้งแรกถ้ารหัสไหนที่เราเปิดครั้งแรก
อืม
จริงไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้
จริงๆไม่ต้องเปิดแล้วรหัสนี้จริงๆแทบไม่ต้องเปิดแล้วนะคะ
จอร์แดน
ถ้ารหัสไหนที่เราเปิดครั้งแรกเราจะมีส่วนลดให้นะคะเป็นการเปิดกระสอบครั้งแรกแต่อันเนี้ยเราเปิดรอบที่4รอบที่5แล้วนะคะก็จะไม่มีส่วนลดเพิ่ม เปิดให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยงานอะตู้ที่1ตู้ที่2ตู้ที่3ตู้ที่4เข้ามาแล้วคุณภาพเหมือนเดิม standard ไม่มีเปลี่ยนสเปคงานไม่มี drop ไม่มีเปลี่ยนนะคะวันนี้มีเปิด hood ไหม hood หมดแล้วพี่ฟ้า hood หมดแล้วค่ะพี่ฟ้า ไม่ต้องเปิดแล้วพี่หมดแล้วค่ะ จริงๆอ่ะป้าย JJ ตัวเนี้ยบุ๊กก็จะตั้งใจว่าจะไม่เปิดด้วยซ้ำไปนะพี่นะแต่เมื่อวานอ่ะรับปากลูกค้าเอาไว้
ไปไป
ว่าขอแปะโป้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาเปิดให้
ไปดัง
ตอนกลางวันแทนเพราะว่าเมื่อวานมืดแล้ว ก็เลยมาเปิดให้วันนี้นะคะ ป้าย JJ เนี่ยพี่
มันได้แยกแล้ว
ล
เดี๋ยวเปิดอีกลูกหนึ่ง
งเมื่อวันจันทร์ ลงเมื่อวันจันทร์45ก้อนพี่ตู้นี้มาแค่45ก้อน
งานปัก
ตู้ก่อนหน้านี้ มา60หรือ70ก้อนแต่ตู้เนี้ย
22
โอ้โห
MLB
มา45ก้อน45ก้อนวันนี้เหลืออยู่ประมาณ12หรือ13 ก้อนแล้วค่ะ
MLB ใช่โลโก้
โอ้สวยเลย
MLB
โอ้โห
โลโก้ใหญ่เลย
เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะ ป้ายนี้พิมพ์รหัสเท่ากับจำนวนแล้วแจ้งมาในช่องแชทส่วนตัวได้เลย
มีสองตัวเชอรี่
ดาร์ดาร์ดาร์
ว้าวบอกแล้วว่าเน้นตัวใหญ่ บอกแล้วว่าเน้นแบรนด์เยอะ
อืม
ฟอนต์สกรีนปักมีหมด มีหมดเลย
ทรงมันได้ทรงตัวใหญ่ดีอะ
ใช่ใช่ มันออกตัวใหญ่ ลูกค้าไปเปิดหลายรอบยังชอบเลยอันเนี้ย
อยู่
กระสอบใหม่แจ้งมาได้เลยนะคะกระสอบใหม่แจ้งมาได้เลยกระสอบใหม่แจ้งมาได้เลย เดี๋ยวใส่รหัสไว้ให้นะ JJ MRL สเวตเตอร์คอกลมเกาหลี JJMRL นะขอใส่แต่รหัสแล้วกันนะคะ แล้วก็ใส่ราคา
นี่ทรงสวยมาก
แล้วก็ใส่ราคาไว้ลูกค้าจะได้เห็นชัดๆ น้ำหนัก100กิโลนะคะ
จิ๊บจิ๊บ
น้ำหนัก100กิโล อันนี้ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ทรงสวยมาก
รหัส JJMRL ค่ะ เน้นตัวใหญ่ ฮูดเหลือรหัสไหน ฮูดหมดไหมหมดทุกอันไหม มีแต่เป็นแบบ heavy ใช่ไหม มีแต่เป็นแบบบุกผลแล้วอ่ะ hood อ่ะพี่เป็นแบบ heavy อ่ะ แล้วตัวใหญ่มากเลยอ่ะจริงๆ
ทรงสวยมาก
ตัวใหญ่มาก แล้วผ้าคือสะอาดนะคะ เปิดบ่อยมากค่ะอันนี้เปิดบ่อยมากเปิดแทบจะทุกตู้ที่เข้ามาเลยยกเว้นว่าตู้ไหนที่มาแค่ประมาณ10กว่าลูกปูก็จะไม่ได้เปิดเลย
นี่ ใน ด้านหลังสวย
คุณอรุณทักแชทส่วนตัวมานะคะคุณอรุณนะ ประมาณ200ตัวถึง220ตัวค่ะพี่อันเนี้ย เพราะว่าตัวนี้ แชมป์เพราะว่าตัวนี้จำนวน100โลจ้ะ100โลยี่ห้อเยอะมากเลยอ่ะเรียงกันแบบ
ดีด อะไร ดีดคอปเบอรี่
ใช่เรียงกันเลยอ่ะเยอะมากเลย ดูความสะอาดได้เลยนะคะดูความสะอาดแล้วก็เอ้ยเยอะอีกแล้วแบรนด์เยอะอีกแล้ว รีวิวกระสอบนี้มีลูกค้ารับไปแล้วพี่ฟ้าเดี๋ยวเปิดสอบใหม่ให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ คือสัดส่วนตัวเปื้อนตำหนิอ่ะมีพี่นะในกระสอบอ่ะแต่ว่ามั่นค่อนข้างน้อยนะคะมันค่อนข้างน้อยอันเนี้ย
นี ลายยอดฮิต
แฟรงค์ควีน มาดูใกล้ๆ
เดี๋ยวเปิดกระสอบใหม่ให้อีกลูกหนึ่งนะคะเปิดให้
M L B
กระสอบที่เปิดนะคะจะไม่มีส่วนลดเพิ่ม ถ้ากระสอบไหนที่เราเปิด
ฟิน
บ่อยๆแล้วนะคะจะไม่ได้มีส่วนลดเพิ่ม
ล่า
ปูจะลดให้เฉพาะกระสอบที่เราเพิ่งเปิดครั้งแรกนะคะเปิดครั้งแรกเปิดรอบแรกไม่เคยเปิดอันนั้นเราจะลดให้แน่นอนนะพี่
M L
ยี่ห้อเยอะมากอ่ะพี่ฟิล์มโอ้อีกแล้วอ่ะดูดิ อะไรอ่ะ รับลูกใหม่หนึ่งไม่ต้องเปิดพี่ฟ้าทักแชทมาได้เลยขอบคุณพี่ฟ้ามากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ
พี่ฟ้าดูรีวิว จริงนะ47หรือ45นี่แหละพี่รอบนี้เหลือ12ลูกแล้ว เหลือ12ลูกพี่
อะไรนะ พัมเป็นไงพัม
อ๋อภูมา
ผูมา
โอ้โห ตอนแรกก็ฟังพี่อ่องอยู่ตั้งนานนะ <laughs> แบรนด์เยอะมากค่ะแบรนด์เยอะมากแบรนด์เยอะมากเลย ถึงแม้จะเป็นป้ายนอกกระแส ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ลองเปิดแต่ถ้าพี่เปิดใจปูบอกเลยว่าสำหรับตัวปูเองนะปูขายหลายป้ายนะคะเพราะเราเอาเข้ามาหลายโรงงานไม่ว่าจะเป็น YC เนาะไม่ว่าจะเป็นคิกสุเนาะคิกสุก็คือทันตะวันใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นHS เนาะ
สวยมากเลย
CYC OK Korea หรือป้ายนี้ JJ นะคะ ความแตกต่างของแต่ละโรงงานมีเหมือนกันหมดพี่อย่างเหมือนโรงงานเนี้ยเขาจะได้ตัวใหญ่สีสัน
NBA
เขาจะได้ตัวใหญ่สีสัน นะคะสัดส่วนงานตำหนิ มีแต่ค่อนข้างน้อยนะคะเมื่อเทียบกับป้ายอื่นๆที่ได้ลองเปิด ป้ายโอเค สำหรับปูนะพี่ป้ายไหนที่สวยใช่ไหม OK Korea ปูให้อันดับหนึ่ง JJ กับ OK Korea นี่งานเหมือนกันเนาะออกเหมือนกันอ่ะให้อันดับหนึ่งทั้งคู่ นะคะ แล้วก็ HS YC คิกสุนี่ให้คู่กันเพราะว่างานออกคล้ายๆกันเนาะต่างกันแค่น้ำหนักอะไรเงี้ย แต่สำหรับลูกค้าหลายท่านน่ะที่แบบเป็นลูกค้าใหม่อ่ะ เขาก็จะเริ่มต้นจาก YC กับคิกสุก็มีนะเพราะเหมือนแบบเป็นป้ายที่อยู่ในกระแสเนาะเพราะว่าตัวปูเองอ่ะขายYC มาพี่น่าจะ 7-8 ปีแล้วค่อนข้างนานแล้วนะคะตั้งแต่ยุคแรกๆที่แบบยังไม่มีใครเอาตู้ YC เข้ามาเลยอะไรเงี้ย ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะคะจนมันเหมือนแบบ มันติดตลาดไปแล้วลูกค้าจำได้ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นปูก็เอาตู้คิกสุเข้ามาเนาะเมื่อก่อนเนี่ยคิกสุเนี่ยก็จะมีแต่ที่
นายฟิล์มแน่เลย
Pusitarr นะคะตอนนี้ก็เริ่มกระจายหลายโกดังแล้ว เราก็ปล่อยไปค่ะพี่เราก็ปล่อยไปเพราะว่าเราก็มีโรงงานอื่นอีกเยอะนะคะที่เราเอาตู้เข้ามา สวยอะ <laughs> สวยมากเลย
ทอม
อ๋อทอมมี่โอ้ย เลิศมาก ทอมมี่หุยดูดิ
นี่ใหม่มากตรงนี้
โอ้งานปักอะงานปักอะ งานปักอะดูดิอันนี้จำนวนมันได้เยอะนะคะ200ถึง 220เพราะว่ากระสอบมัน100
เฮ็ด
โลพี่100 โลตัวนี้ H&M อ่ะดู รหัส JJMRL ค่ะ JJMRL
ตรงเวลาจริงๆเลย เที่ยงพอดีแล้ว
อ่ะ JJMRL ค่ะ ใครสนใจกระสอบใหม่ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์เลยจ้ะแจ้งมาได้เลย สวยอะ
หาเชอรี่อีกสักตัวนะ
เออลุ้นมากเลยเนี่ย แต่พี่อยากได้ Lightwork ว่ะพี่ไม่เจอพี่ไม่เฮ้ย
เป็นไง เชอรี่จริงๆ
เฮ้ย
บอกแล้วสองตัวสุรดาเป็นไง
นี่ไงจะมาทำไมกลับไปที่เดิม
อ้าวไม่รู้ว่ามาถึงก็หยิบสีฟ้า
เพิ่งเคยเจอเชอรี่สีฟ้าเนี่ย
ใช่
เออแล้วป้ายครบด้วยนะพี่ลำยกหน่อยเร็ว
เป็นไงสองตัว
โอ้ยดีใจอ่ะ
ครั้งแรกที่เจอสองตัวในครั้งแรกที่เจอสีฟ้าด้วยนะ
ใช่ใช่ไม่เคยเจอเจอชมพู เจอชมพูเจอดำ
ดูปลายครบ
ม่วงเออ แต่สีฟ้าไม่เคยเจอ
สีฟ้าลูกค้าบอกหายากเหมือนกัน
ฟ้าไม่เคยเจอ ก็ต้องไปซักเพิ่มก็สวยแล้วนะเนี่ย
ตรงแขนมีไหม
เอาสีฟ้าไหม
ซักเพิ่มสวยเลยพี่ เฮ้ย
เอา
ครั้งแรกอ่ะ
ยกสองตัวนะ
ดีใจด้วยค่ะพี่ดีใจด้วย
บนตัวหนึ่ง นี่ให้ดูสองตัว
เก็บหลักฐานแล้วค่ะจัดไปเลยพี่เปิดกระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้น
พิมพ์ เอานี่ แค่ภาพนี้เลย
ทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ
นี่
พี่แพรวแคปได้เลย ดีใจมากเลยเอ้ย
อ้าว หรืออยู่ตั้งนานเดินมาเจอปั๊บเลย
ก็อองรื้อไงตรงนี้
<laughs>
อองไปไง
เออไม่แต่คือแบบตัวเองอะอยากเจอ Lightwork เพราะว่ามีแต่ลูกค้าเจอเนาะแล้วก็เรายังไม่เคยเจอเนาะ
อยาก
เออ แบบมาดี้อะไรเงี้ยเราก็เพิ่งจะเจอ
ใช่ ไม่เคยเจอ
เออเพิ่งจะเจอตัวเดียว
มาดีเจอแล้ว
สองตัวแล้วนี่สองตัวแล้วนี่อีกตัวนึงอยู่ไหนละ ไหนอีกตัวนึงไปไหนละ
อยู่ฝั่งนู้น
แขวนหน่อยแขวนหน่อย
มาดีหรือเปล่าที่เป็นรูปดอกไม้ดอกอะไรนะ
แขวนหน่อยพี่พิมพ์ เออใช่ใช่
เคยเจอไปรอบนึงแล้ว
เจอรอบเดียวเจอรอบเดียว เจอรอบเดียว
เริ่มรื้อแล้วเริ่มรื้อแล้ว
วิ่งงานแบบดีอ่ะตัวใหญ่ด้วยนะตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่
ฟินล่า กระสอบนี้สวยมาก
แล้วผ้ามันหนานะ คือผ้ามันไม่ออกแบบว่าเนี่ยดูครอปยังน่ารักเลยอ่ะ ผ้ามันไม่บางแบบว่า มันไม่ใช่บางแบบบางแบบเสื้อยืดอ่ะเออผ้ามันหนาผ้าหนาดีตัวใหญ่ด้วย
สีสัน ไนกี้ครอบ
ตัวใหญ่ด้วย ชอบชอบชอบ เปิดแบบโอ๊ยโอ้พี่ออยปัก นี่ก็ปักหน่อยดูดิ ปัก เออ
ตอนนี้งานปักนะลูกค้า
อันนี้โอ๊ยฟิล่าโอ๊ยฟิล่าทั้งตัวเลยอ่ะสวยอ่ะ โอ๊ยฟิล่าทั้งตัวเลยโอ๊ยการ์ตูน
ไอการ์ตูนอะไรนี่มันอยู่ในถ้ำ
นี่ฟิลล่า ตัวย่อเต็มตัวเลย
ทั้งตัวเลย โอ้เต็มตัวเลยอ่ะ กระสอบใหม่ลูกค้าแจ้งได้เลยสองตัวสองตัว
ขายได้แต่ของสวย
นี่
มีหัวขาดเมื่อกี้ก็แพงเอ้ามีหัวขาดตัวไหนอะ
นี่มีลายการ์ตูนด้วย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
เพราะมันมีหมูขาด
มีหัวขาดเมื่อกี้ไปไหน
ขอดูแล้ว
มีโอกาสได้
มีหัวขาดไปไหน
ไอ้เป็นเหมือนเนี่ยที่ลูกค้าส่งมาให้ดูเมื่อวานว่าหมีวัวขาด
ไปตาม
มีหัวขาดที่ลูกค้าส่งรีวิวมาให้ดูเมื่อวานอะ
ไปตามหาหัวอยู่
<laughs> นะ
เออใช่ใช่ใช่ อันนี้แหละที่ลูกค้าส่งมาเมื่อวาน
โอ้ เขาทำแบบนั้นเหรอ
เนี่ย
นี่
ตัวนี้ที่ลูกค้าส่งมาเมื่อวาน
ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
มีหัวขาด
มีหัวขาด
เอ้าพี่อ้อยแขวนหน่อย
ป้ายอยู่ครบ เนี่ยมีหัวขาด
คือรู้กับลูกค้านี่ว่าไหนขายได้
ดำดำ ดำ โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่ นี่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 อันนี้เลยให้พี่อ้อยแขวน
ขายได้ก็หัวขาดนั่นแหละ ทำราคาไม่ได้
มันชื่ออะไรวะว่ามีวัวขาดได้ลูกค้าส่งมา
ตั้งใจทำมาแบบนั้น
ตั้งใจทำตั้งใจทำโอ้โหฟิล์มยกไม่ดูเลย
เห็นแล้วหัว
ไม่ดูเลย ฟิล์มไปเรื่อยเลย ฟิล์มไปเรื่อยเลย
นั่นสิงโตหรืออะไรนะ สิงโตนั่นน่ะ ใช่ปะเราไม่ใช่ลูกหมา
เดฟ
New Balance
แบรนด์ก็ได้เยอะนะเนี่ย
โอ้แบรนด์ได้เยอะ แบรนด์ได้เยอะ
ผ้าเขาตัวใหญ่เลยนะ
ทรงตัวใหญ่ตัวใหญ่สีสด
ข้อดีแบบ
อันนี้เป็นข้อดีของเขาเลย
เยอะป้ายนี้ข้อดีเยอะจริงๆ
ตัวใหญ่สีสด
นิว
ด้านหลังอะพี่ฟิล์มตัวนี้สวยตัวนี้ด้านหลังสวย
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังติด
ยังคงติดกับป้ายเดิมๆที่อยู่ในกระแส
ป้ายเดิมๆนะอันนี้เราพยายามนำเสนอให้ดูว่า
ป้ายนอกกระแสบางทีงานมันดีกว่าเยอะนะพี่
เปิด ในกระแสบางทีมันมาเยอะเกิน
<laughs>
โรงงานก็
พี่อย่าอินกับป้ายในกระแสมาก ทักถามปูได้ปูเปิด
เชื่อคนขายอ่ะเชื่อเราเนี่ยแหละ
เชื่อคนขายปูเปิดรีวิวมาเยอะ
เราอยู่หน้างานนะ
กระสอบนี้ปังโกนโอ้ย
นี่อะไร
ยู
กระสอบใหม่แจ้งได้เลยพี่
ว่านี่
กระสอบนี้ปังเกินค่ะ
ปังจริง
<coughs> พี่แบบผ่านไปเลยอะมีหัวขาดอะ
นี่มีมาอีกตัวนึง
แชมเปี้ยนอีกแล้วนะแชมเปี้ยน ไนกี้โอ้ย
อันนี้หมีวัวไม่ขาด
รอยปักนนๆนะ
นี่ คือเราอ่ะเปิดกระสอบเยอะหลายโรงงานบางทีเราอ่ะแนะนำลูกค้าลูกค้าก็ไม่เชื่อ ลูกค้าก็อยากจะเปิดป้ายที่มันอยู่ในกระแส เพราะเหมือนแบบไม่กล้าเปิดใจแต่พอได้เปิดป้ายที่อยู่ในกระแสแล้วก็
เฮ้ย
ไอ้นั่นอ่ะ
โม นาลิซา
โมนาลิซา
เออออกแต่โมโมนึกไม่ออกว่าอะไรนะ
พี่เราแขวน
โอ้นี่สวยสวยสวย
พอเปิดป้ายในกระแสแล้วลูกค้าก็เหมือนแบบ ผิดหวังอย่างเงี้ย
อาดิดาส
โอ้โห ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์จ้ะ
ลายมันแตกหมดแล้ว
กระสอบใหม่แจ้งมาได้เลย เลิศมาก
มีไหมมีไหม
ไม่รู้
เลิศมาก
เชอรี่อะเชอรี่อะเชอรี่อะ
เลิศมากเลย
นี่หมีเหมือนกัน
ลายผ้าใหม่ว่ะ
โอ้ยอีกตัวหนึ่งให้พี่แขวนโอ้ยสวยมาก สวยมากเลย อ่ะพี่ดำวาง พี่ออย ให้พี่ดำวาง
นี่นะคุณ
อะไร
เอ้ย <laughs> ก็ว่าอยู่เสียงอะไร
อะไร
ฟิล์มมันดังมาอย่างเงี้ยไล อย่างเงี้ยแหละ ยกไปก่อน พี่ดำไปเอากระสอบใหม่มาอีกลูกนึงนะ รหัสเนี้ย
เดี๋ยวไปเอาเชอรี่มาให้สองตัว
ยา โกดังอยู่ในซอยบางปลา 20/1 ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะเปิดมานานเกิน10 ปีแล้วค่ะพี่ ลูกค้าถามเยอะมากเลยทำไมแบบบ้านฟ้าแบบเป็นชื่อนั้นบุ๊กก็เลยใส่เอาไว้ให้ว่าเราพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อหลายรอบมากแล้วแต่พี่มาร์กอ่ะ ไม่ยอมให้เราเปลี่ยนสักทีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้เลยเราก็เลยต้องใช้ชื่อนี้มาแบบ
เออลมเรือ
10 กว่าปีไปเลยขลังขลังเอี้ยมยีนมีค่ะเป็นกระสอบญี่ปุ่น100 โล
อ่า
มีกระสอบญี่ปุ่นนะ100 โลนี่แบรนด์ยังออกแบบไม่หยุดเลยนะออกไม่หยุดเลยอ่ะ
ภาพมีวน อ๋อนี่
มีหัวค่ะ เขายังไม่ได้ต่อเย็บต่อ
<coughs> สวยสวยอะแขวนได้แค่นี้แหละเพราะว่าไม่มีใครแขวน ไม่มีใครแขวน
มีวัวค่ะ จะมาไว้
<coughs> จริงฟิล์ม ซุปเปอร์ไดโอ้ย
อ่ะไป
พี่เปิดป้ายอะไรครับทักบ้านเขียวแล้วครับ
เอาไม้แขวนออกเลย
JJMRL ค่ะพี่
มันติดกล้องเลย
รหัสอยู่ตรงด้านบนเลยพี่เนี่ยหนูใส่ไว้ให้แล้ว JJMRL JJMRL น้ำหนัก100 กิโลค่ะน้ำหนัก100 กิโลทักแชทไปแล้วนะคะแอดมินตอบด้วย
แป๊บนึงนะคะ ไหนแขนมันอยู่
เดี๋ยวเปิดอีกกระสอบหนึ่งแล้วกันนะ
ไหน
เปิดอีกกระสอบนึงนะคะกทมมีค่าส่งไหมครับมีค่าส่งจ้าสินค้ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ต่อไป กระสอบเดียวกันค่ะเปิดต่อกระสอบที่2ค่ะพี่ เปิดต่อกระสอบที่2
ซักประเดี๋ยว
ผ้าลินิน เป็น cotton ใช่ไหมพี่ cotton ใช่ไหม เดี๋ยวรอเคลียร์พื้น